สวัสดีค่ะทุกคนนี่เรามาถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะ นี่ค่ะกำลังเดินไปดูทุ่งดอกกระเจียวตามสะพานเหล็กนะคะ มากับครอบครัวค่ะ ด้านหน้าเป็นน้องของเราแล้วก็ น้องเขยนะคะพี่กุ้งค่ะ ชมทัศนียภาพค่ะ เห็นแต่เขามากันเราก็ไม่เคยมานะ พอเราได้มาเองค่ะ เก็บภาพสวยๆไปฝาก ที่นี่ทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ห้ามลงทุ่งนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรยาคาเยอะ <laughs> ยาคาเยอะแล้วก็ รักษาทัศนียภาพเขาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ให้เราเดิน ไปแล้วก็ทำร้ายเขาค่ะเผื่อเราจะไปเหยียบพวกดอกกระเจียวอะไรค่ะเขาก็จะ ไม่สวยงาม อยากให้เขาคงความสวยงามตามธรรมชาติของเขาไว้ค่ะ เป็นป่านะคะตรงนี้ แต่เขาก็ดูแลอย่างดีค่ะ ทุ่งดอกกระเจียวเราจะเห็น เป็นเล็กๆ กระจัดกระจายนะคะทุกคน กระจัดกระจายกันเยอะๆหมอกก็หนาสวยด้วย หมอกสวยๆค่ะทุกคน นี่ ให้ดูทัศนียภาพค่ะ น้องเรานะคะเดินนำหน้าเลย นานๆทีได้มาเจอกันค่ะ แล้วก็มาเที่ยวมาพักผ่อนด้วยกัน ตอนเย็นก็ยังต้องกลับไปทำงานต่อนะคะ ไม่ได้หยุดงานนะ เที่ยวได้ก็ต้องทำงานได้ค่ะทุกคน ตามสโลแกนของเรา